สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ ได้เกิดดราม่ากันกับแฟนบอลชาวเวียดนามเนาะ เป็นสาวชาวเวียดนามเนาะที่หัวใจไทยเนาะได้มีเพจหันหลายเพจเนาะเอาไปลง ในเพจหันเขาเอาไปลงแล้วก็เขียนว่า แฟนเวียดนามหัวใจไทยถูกทัวร์เวียดนามลงจนต้องปิดเพจนะ และก็แฟนบอลชาวเวียดนามที่เชียร์ทีมชาติไทย มายาวนานเป็นเวลา สิบ ปีได้ถูกล่าแม่มดจากชาวเวียดนาม ในโลกโซเชียลอย่างหนัก จนเฮ็ดให้อันเพจและก็ อ่าต่อต่อของเราหันถูกปิดไปแล้วนะ ในขณะที่สื่อและก็หลายเพจก็เอาอันเราหันมาลงเพื่อให้ชาวเวียดนามมันเอาทัวร์มาลงอย่างหนักพุ่นนะ ชาวเวียดนามบางคนก็เข้ามาต่อว่าและก็บูลลี่ลาวเนาะ มีอันนี้นี่เป็นคอมเมนต์นะเป็นคอมเมนต์ที่เขาเอามาแปลเป็นภาษาไทยนะเพราะว่าเพจที่เอาไปลงหันเป็นเพจของคนไทยเนาะ เขาเอามาแปลว่า คนทมิตเขียนว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นผู้ชายต้องขอบคุณประเทศไทยที่เฮ็ดให้เธอมีรูปร่างหน้าตาอย่างปัจจุบันนะ และกับคนที่สองเขียนว่าสายเลือดเวียดนามเชียร์และฮักประเทศไทยมากกว่าสิบปีก็บ่ได้ช่วยหยังนะ แล้วก็คนที่สามนะว่า น่าเสียดายความเป็นมนุษย์บักเกิดมาทั้งทีก็ลืมกำพืชแม่จะฮู้คงเสียใจหลายพุ่นนะนะ อันนี้นี่ถ้าเกิดว่า เว้าตามความเป็นจริงนะ คือถ้าเกิดว่าเราหนนาอยากเชียร์ทีมใดก็ได้ได้นะ เรามักทีมประเทศตัวเองเราก็เชียร์ทีมประเทศตัวเองก็บ่ผิดเรามักทีมประเทศไทยเชียร์ทีมประเทศไทยเราก็บ่ได้ผิดนะเพราะนั่นคือความมักส่วนตัวเพราะนั่นคือสิทธิ์ส่วนตัวพวกเจ้าจะไปบังคับให้ คนอื่นไปมักคือพวกเจ้าบ่ได้นะอันสาวสาวเวียดนามคนนี้เนาะเราก็ไปยืนเชียร์ถึง อ่าติดขอบสนามเลยแล้วเราก็ได้ถือป้ายนะแล้วก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปโพสต์ลงนะ ในเพจของเราน่ะเราเขียนว่า Away win you ว่ะ แล้วก็เขียนอ่าถือป้ายเขียนว่า from Vietnam win ten year of love Thailand นะ นี่แหละนะ มันก็ได้ผิดเด้ล่ะ เรามักทีมไหนเราก็เชียร์ทีมนั้นเรามักทีมบ้านตัวเองเราก็คงจะเชียร์บ้านตัวเองละเรามักทีมประเทศไทยเราก็เชียร์ทีมประเทศไทยเราก็ไม่ได้ผิดนะเพราะนั่นคือสิทธิ์ส่วนตัวสิทธิ์ส่วนตัวของแต่ละบุคคลสามารถใช้ได้นะมันบ่ได้มีกฎหมายข้อใดบังคับว่าห้ามเจ้าเชียร์ผู้นั้นห้ามเจ้าเชียร์ผู้นี้นะ อันนี้ประเทศมันล้าหลังหลายที่สุดเนาะ บ่ต่างหยังกับประเทศอันลาวเลยนะคันผู้ใดเชียร์ฝั่งไทยหั่นเอาไปลงหั่นโอ้ยเสียดสีกันเนาะแท้ว่าเนาะพยายามปิดหูปิดตาพยายามแบบว่า อยากให้เขาอยู่ภายใต้กฎบัญชากฎบังคับที่เขาสร้างขึ้นมาตั้งขึ้นมานะ บ่ให้คนในประเทศหันมีสิทธิ์ส่วนตัวออกสิทธิ์ออกเสียงบ่ให้คนในประเทศตัวเองหัน มีสิทธิ์เลือกนะ แถมบ่พอนี่ยังมาบอกเราว่าน่าเสียดายความเป็นมนุษย์นะ ข้อยว่านะ คนที่มาคอมเมนต์แบบนี้นะ เจ้าน่ะ น่าจะเสียดายความเป็นมนุษย์ของเจ้าเองก่อนนะ เพราะว่าเกิดมาทั้งทีนี่เจ้าบ่มีสิทธิ์เลือก เจ้ายังบ่กล้าเลือกเลยนะ เรายังมีสิทธิ์เลือก เรายังกล้าเลือกในสิ่งที่เรามักนะ เกิดมาทั้งทีลืมกำพืดนะ แล้วก็ลามไปฮอดพ่อฮอดแม่เขา อีพวกนี้นะเป็นพวกที่มนุษย์ถ้ำเลย เชื่อบ่ เพราะว่าทุกมื้อในยุคสมัยใหม่คนเฮามีสิทธิ์เลือก แล้วทุกคนก็ได้เลือก ทุกคนมีสิทธิ์เลือกกันทั้งนั้นเบิดนะ บ่ต้องไปลามหาครอบครัวเขาดอกนะ ครอบครัวเขาบ่ได้ฮู้หยัง บ่ต้องไปสนใจหรอกว่าแม่เขาสิเสียใจหรือบ่เสียใจ เพราะนั่นคือลูกสาวเขานะ ต้องแยกให้ลูกสาวเขามักนะ พ่อแม่เขาอาจจะบ่ได้บังคับคือพวกเจ้าก็ได้ พ่อแม่เขาอาจจะซัพพอร์ตลูกเขาก็ได้ ว่าลูกเขามีสิทธิ์ที่จะมักทีมนี้หรือบ่มักทีมนี้นะ เพราะพ่อแม่เขาเลี้ยงเขาใหญ่มา พวกเจ้าบ่ฮู้ พวกเจ้าอย่าไปลามหาพ่อแม่เขา อันนี้นะ ควรจะเสียใจให้ตัวเองหลายก่อน เพราะบ่มีปัญญาเลือก บ่มีสิทธิ์เลือกหยังนะ บ่ต่างหยังกับว่าชมเชยเบิดปี บ่ได้หยังนะ เวียดนามหั้นนะไปถล่มลาวอย่างหนักเลยนะ เพราะสาเหตุที่ว่าลาวไปเชียร์ประเทศไทย ลาวไปเชียร์ฝั่งไทย มันก็บ่ได้ผิดเด้ล่ะ หลายคนหั้นนะ ออกมาบีบแตรเรียกฮ้องนะ บีบแตรเสียงดังสนั่น คล้ายๆตอนที่มันชนะเนาะ ตอนที่ สองหนึ่งนะ นัดแรกนะ นัดทำอิดนะเนาะ แล้วก็เฮ็ดคือว่าได้แชมป์มานี่แหละ ขับรถบีบแตรปั๊ม ปิ๊บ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  เต็มไปทั่วท้องถนนเลยนะ ที่จริงมันยังต้องมีนัดสอง ซึ่งนัดสองก็เป็นมื้อนี้เนาะ เขาเจอกันมื้อนี้เป็นนัดสองนะ อยากฮู้ผลออกมาแนวใด เฮาก็ต้องท่าเบิ่งเนาะ อย่าฟ้าวไปตัดสิน อย่าฟ้าวดีใจไปเนาะ บางทีหั้นอาจจะสะดุดนาทีสุดท้ายก็ได้นะ อาจจะล้มฟาดฟื้นแข้วหักไปก็ได้นะ ใจเย็นๆนะ ให้น้องเขามีสิทธิ์เลือกนะ เพราะเบิ่งแล้วลาวก็ทะลุวุฒิภาวะไปแล้ว ลาวก็คงจะเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว ลาวควรมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ลาวมักนะ นั่นก็เป็นเพศของลาว บ่จำเป็นต้องไปโจมตีเขาดอกนะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ส่วนโตที่จะเลือกได้ จะมาบังคับผู้นั้นผู้นี้ให้มักในสิ่งตัวเองมักหั้นนะ มันเฮ็ดบ่ได้นะ เพราะทุกมื้อนี้ทุกคนมีสิทธิ์ส่วนโต ทุกคนสามารถเลือกได้นะ อย่าสู่ใจแคบเกินเนาะ บ่ต้องแต่ไปบังคับอีหยังให้เขามามักคือเฮามักดอกเนาะ สาวชาวเวียดนามผู้นี้ลาวถูกด่านะว่าลืมกำพืด แต่ว่ามี เอฟ ซี ของคนที่ว่าเวียดนามหั้นนะ กลับไปเชียร์บราซิลเฉยเลยนะ อันนั้นจิบ่ลืมกำพืดอีกบ่นะ เบิ่งเขาด่าเนาะ ล่าเขา แต่ว่าตัวเองก็เป็นเอง อันนี้หั้นเนาะ อิสรภาพในความชอบหั้นนะนะ แต่ว่ากระทึกขัดแย้งเนาะ ความเท่าเทียมกันหันบ่มีอันนี้หันเนาะ การแข่งขันนะเฮาเป็นคนในชาติเดียวกันมันก็คือการแข่งขัน บอกเลยว่าชาตินิยมนี่สุดโต่งเลยนะ แต่ว่าเอาคนชาติอื่นมาเชิดชูยิงประตูให้ เออนะย้อนแย่งซะเหลือเกินย้อนแย่งซะจนเวียนหัวเลยนะ ข้างชาติแต่ว่ายิงเบอร์สิบสองนี่ตัวโอด ต่างชาติ <laughs> อืม ถ้าไผมักอันใดก็ย่าเนาะลาวกับอ่าเวียดนามนี่นะ จะบ่ให้ไปเชียร์ไทยเด็ดขาดคันขึ้นชื่อว่าไทยนี่ สุดโต่ง คัดขาอย่างสุดโต่งห้ามเชียร์ห้ามยุ่งห้ามหยังเด็ดขาดนะ แต่ว่า <laughs> ก้อยก็เห็นอยู่ว่าคนเวียดนามมันเขาเอาหนังไทยไปแปลเป็นภาษาเวียดนาม <laughs> เบิ่งดาราไทยติดดาราไทยคือกันเด้อนะ คืออันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าคนพวกนี้นะแยกบ่ออกระหว่างแฟนคลับกับแฟนบอลนะ อันนี้นี่เขาแยกบ่ออกอีดีนะ เอา ตัดอิสรภาพกันไปหน้าตาเสยแล้วนะ ตัดอิสรภาพเสรีภาพนะ เออ แยกแยะบ่ออกนะ กีฬาหรือว่าชาติกำเนิดนะเอามารวมกองอะยะใส่กันเนาะมุนอุ้ยปุ้ยเอา นะ